เข้าโค้งผ่านลูกระนาดมาครับ เสียบแซงขึ้นมาเป็นผู้นำครับ โอ้ยไปล้มครับ โดดไม่พ้นเนินครับ เอารถกลับมาได้อ้าว เค ที เอ็ม เสียจังหวะครับส้มหล่นเลยครับจังหวะนี้ เอารถกลับมาได้อ้าว เค ที เอ็ม เสียจังหวะครับส้มหล่นเลยครับจังหวะนี้ สวัสดีครับเรามาต่อกันที่การแข่งขัน Supercross สองพันยี่สิบห้า ในโหมดแชมเปี้ยนชิพสนามที่สองกันต่อเลยครับ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สี่แล้วนะครับกับรถคาวาซากิครับ ก่อนอื่นเราไปดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับว่า สนามแรกได้มากี่คะแนนครับ สนามแรกอยู่อันดับสี่ครับมีอยู่สิบแปดคะแนนครับ เดี๋ยวเราไปชมสนามที่สองกันต่อเลยครับ
Hey everybody, Jason Weigandt here. Joining me is Ricky Carmichael. Are you ready for another exciting round of the Monster Energy A M A Supercross Championship?
California always knows how to give us a warm welcome.
มาพบ กับบรรยากาศ
That's true, Ricky.
การเปิดสนาม
Rain or shine, you better strap in, everybody, because the main event is about to start.
กันเหมือนเดิมนะครับ มีพลุสวยงามอลังการเหมือนเดิมครับ
Listen to the roar of the crowd. There's no doubt whose performance is the most highly anticipated tonight.
มา แล้วครับนักแข่งของเรา ฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่สี่ครับอยู่กับรถค่ายเขียวครับคาวาซากิ พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
Speed and focus will determine today's winner. Soon we'll find out which riders have the quality.
ป้ายสามสิบวิชูขึ้นมาครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มครับ จับตาดูกันดีๆครับว่าสนามนี้จะได้โพเดียมหรือเปล่าครับ หลังจากที่สนามที่แล้วพลาดไปอย่างน่าเสียดาย ออกตัวมาครับสะดุดนิดนึง ปาดเข้าพยายามขึ้นไปเป็นกลุ่มผู้นำให้ได้ เข้าโค้งผ่านลูกระนาดมาครับ เสียบ แซงขึ้นมาเป็นผู้นำครับ โอ้ยไปติดกองขอบสนามนิดนึงครับ เค ที เอ็ม หลุดขอบสนามไปครับจังหวะนี้ กลับขึ้นมาเป็นผู้นำเหมือนเดิมครับ ผ่านจุดฟินิชมาอีกหนึ่งรอบครับยังคงเป็นผู้นำ ระยะเริ่มยืดออกมาได้หน่อยนึงแล้วครับ เกือบไม่พ้นครับเนินนี้ มีไล่ตามมาติดติดคันหนึ่งนะครับข้างหลังสีแดงๆน่าจะเป็น Honda ครับ ผ่านระนาดมาเริ่มยืดระยะออกมาได้นิดนึงครับ โอ้ย ไปสะดุดกล้องครับ โดนจี้หลังมาติดๆครับแต่ยัง ป้องกันไว้ได้ครับ โอ้ยไปล้มครับ โดดไม่พ้นเนินครับ เหลือการแข่งขันรอบสุดท้ายเท่านั้นครับ โอ้ยหลุดขอบสนามออกมาเยอะเลยครับจังหวะนี้ ยังเอารถกลับมาได้อ้าว เค ที เอ็ม เสียจังหวะครับส้มหล่นเลยครับจังหวะนี้ ข้างหน้าจะเป็นธงตาหมากรุกแล้วนะครับโอ้โห ผ่านธงตาหมากรุกเรียบร้อยครับจบอันดับสองครับสนามนี้
And that could results.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันสนามสองครับ ผ่านเส้นชัยมาเป็นอันดับสองครับผ่านโพเดียมอันดับหนึ่งไปนิดเดียวครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สนามต่อไปสวัสดีครับ
It's going to be a tough championship, but tonight, these three riders just want to enjoy their well-deserved podium.